พระเยซูคริสต์พี่น้องคงเคยอ่านพระธรรมตอนนี้มาพอสมควรบทที่4นะครับผู้รับใช้ที่ดี ของพระเยซูคริสต์ ผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์เป็นอย่างไรเราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ อ่านจนจบจากข้อที่6จนจบบทด้วยกัน นะครับ ถ้าท่านให้คำแนะนำเหล่านี้แก่พี่น้องท่านก็จะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีของพระเยซูคริสต์ เจริญเติบโตด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อและหลักคำสอนอันดีงามตามที่ ประพฤติตาม แล้วนั้นอย่าเกี่ยวข้องกับนิยายของพวกที่ไม่นับถือพระเจ้าและเรื่องเล่าที่ไร้สาระแต่จงฝึกตนในทางพระเจ้า เพราะถ้าการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้างทางพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกด้านเพราะมีพระสัญญาสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคต คำกล่าวนี้สัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่งการที่เราตรากตรำทำงานและสู้ทน และทนสู้ก็เพราะมีความหวังในพระเจ้าผู้ทรงพระชน ผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของทุกคน โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่เชื่อในพระองค์จงสั่งและสอนสิ่งเหล่านี้อย่าให้ใครหมิ่นประมาทความอ่อนวัยของท่านแต่จงเป็น แบบอย่างแก่บรรดาผู้เชื่อ ทั้งในทางวาจาและการประพฤติทั้งในด้านความรักความเชื่อและความบริสุทธิ์จงอุทิศเวลาให้กับการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุมให้กับการเทศนาและสั่งสอนจนกว่าข้าพเจ้าจะมาอย่าละเลยของประทานที่มีในตัวท่าน ซึ่งประทานแก่ท่านตามคำเผยพระวจนะ เพื่อคณะผู้ปกครองวางมือบนตัวท่านจงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้และทุ่มเทตัวเองให้กับ หน้าที่ดังกล่าวเพื่อให้ทุกคน เห็นความก้าวหน้าของท่านจงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่านจงประพฤติสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอเพราะเมื่อทำอย่างนี้แล้วท่านจะสามารถช่วยทั้งตัวท่านและทุกคนที่เชื่อฟังท่านให้รอด เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระวจนะของพระองค์เพื่อย้ำเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระคุณความรักสันติสุขและพระสิริจงมีแด่พระองค์เป็นสืบไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องที่รัก คำที่ว่า ผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นเมื่อใด เราบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อนี้แหละ เกิดขึ้นในพระธรรม1ทิโมธีบทที่4นี้นะครับ เพราะว่าอะไร เป็นการที่อาจารย์เปาโลเองหนุนใจทิโมธีผู้เป็นวัยรุ่น นะครับ ผู้เป็นเด็กหนุ่มในการที่ ไปทำงานแทน อาจารย์เปาโลที่เอเฟซัสนะครับ และเดินทางมาเพื่อที่จะหนุนใจคริสตจักรที่อาจารย์เปาโลตั้งไว้นะครับ แล้วก็หนุนใจอยากให้ทิโมธีนั้นได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดี นะครับ อาจารย์เปาโลเน้นย้ำ ทิโมธีณตอนนั้นและ เน้นย้ำมาถึงเราณตอนนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดี นะครับ การเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีต้องมีอะไรบ้าง เราบอกว่าคู่มือนี้แหละเป็นคู่พระธรรมทิโมธีน่ะเป็นเหมือนคู่มือของคริสเตียน คู่มือผู้รับใช้ คู่มือของคนที่จะ บอกว่า เราจะเป็นผู้รับใช้ ทุกคนที่นี่เป็นผู้รับใช้และทุกคนที่พระเจ้าทรงเลือกก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้า แค่เพียงแค่ว่าวันนี้เราเป็นผู้รับใช้ที่ดี หรือไม่ คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ เราถามตัวเองได้และเราก็ควรตอบตัวเองได้ด้วย เอเมน หากเรายังเป็นผู้รับใช้ที่ ดี เราจะต้องดียิ่งยิ่งขึ้นไป เอเมนไหมครับ หากเรายังรับใช้ได้ไม่ดี เราก็ต้องพัฒนาให้เรารับใช้ให้ดีมากยิ่งขึ้น เอเมนไหมครับ ข้าพเจ้าเชื่อว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ ช่วงโควิดเราก็ สิ่งที่เราเริ่มทำเหมือนข้าพเจ้าทำอาจารย์หมูหยองทำก็คือว่าตั้งแต่ก่อนโควิดจนมาถึงโควิดจน โควิดระบาดรอบ3เราเรียนพระคัมภีร์แม้เราจะไม่ได้ออก หนึ่งคือไม่ได้ไปค่าย สองไม่ได้ไปสัมมนา สามไม่ได้ไป อะไรนะครับจัดงานประกาศอะไรมากมายแต่เราเรียนพระคัมภีร์ผ่านออนไลน์ก็ ทำให้เราได้รับการพัฒนาชีวิตทางด้านชีวิตทางด้านความรู้ทางด้านศาสนศาสตร์ทางด้านพระคัมภีร์ในหลากหลาย ด้านในการศึกษาพระคัมภีร์ฉะนั้นพระคำตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนคู่มือของคริสเตียนที่ อยากจะเป็นคริสเตียนที่ดี และเชื่อว่าพระเจ้าอยากให้ผู้เชื่อทุกคนเป็นคริสเตียนที่ดีเอเมน ตอนนี้การที่ว่าอยากจะเป็นคริสเตียนที่ดีอยากจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีเริ่มต้นที่ไหนครับเริ่มต้นที่ต้องมีคนมาบังคับว่าต้องเป็นคนดีนะ พี่น้องเคยอบรมสั่งสอนลูกหลานหรือเด็กๆหรือลูกศิษย์ไหมคุณครูต้องเป็นนักเรียนที่ดีนะต้องเป็นครูที่ดีไอ้ต้องเป็นอะไรนะเด็กนักเรียนที่ดีนะเขาทำได้ไหมครับ ไม่ได้ ต้องบังคับเอาหรือเปล่าแต่วันนี้ เชื่อว่าวันนี้พระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราเองนั้นได้รับคำหนุนน้ำใจและเรากลับใจและเรากลับมาบอกตัวเราเองได้ว่าเราอยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้เชื่อพระเจ้าที่ดี เอเมน เป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้เชื่อพระเจ้าที่ดีจะต้องทำอย่างไรบ้างเราถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์หนุนใจเราในข้อ6บอกว่าเติบโตด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อและหลักคำสอนอันดีงามที่ท่านประพฤติตามแล้วนั้นแสดงว่าสิ่งที่เราเริ่มต้นก็คือว่าที่หนึ่ง เราจงตั้งใจที่จะ เข้าใจว่าถ้อยคำแห่งพระวจนะพระเจ้าและความเชื่อที่เราเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามที่จะสอนเราให้เราประพฤติดี อาจจะมีสิ่งมากมายในโลกนี้มาบอกว่านั่นดีนี่ดีนั่นดีนี่ดีแต่ที่สุดคือสรุปได้แล้วว่าถ้าเราจะดีได้ต้องดีด้วยพระวจนะพระเจ้า เอเมนหนึ่งคือเติบโตในพระวจนะพระเจ้าดีด้วยพระวจนะพระเจ้าและด้วยต้องเชื่อในพระวจนะพระเจ้า นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เราเอง เห็นว่าเราดี ใช่ไหมครับคนที่จะมองเห็นว่าเราดีเราใช้ได้คือคนอื่น ไม่ใช่ตัวเรา ตัวเรานะอาจจะมองได้ทั้งดีและแย่ในตัวเราเองบางครั้งเราอาจจะดีแต่เรามองรู้สึกมองตัวเราเองว่าเราไม่ค่อยดีเลย เพราะอะไรบางทีเพราะความถ่อมใจของเราก็ดีแต่ถ้าเกิดเพราะมารก็ไม่ดีมารมาตอกย้ำเราเธอไม่ดีเธอไม่ดีเธอไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้เราเองไม่มั่นใจในการรับใช้พระเจ้านะครับแต่ถ้าเราเพราะความถ่อมใจของเราว่าเรายังไม่ดีพอนั่นก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าความถ่อมใจทำให้เราเองรู้สึกว่าเราเป็นผู้เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าว่าเพราะมารว่าโอ้เธอไม่ดีหรอกมันจะทำให้เราเองรู้สึกว่าเราต้อยต่ำต่ำต้อยจนไม่ อยากจะรับใช้พระเจ้าก็กลายเป็นเรื่องไม่ดีไปนะครับอันที่สองต่อมาเขาบอกว่า ในพระคำของพระเจ้าในข้อ7บอกว่าอย่าเกี่ยวข้องกับนิยาย เรื่อง อะไรครับอย่าเกี่ยวข้องกับนิยายที่ไม่นับถือพระเจ้าเรื่องไร้สาระแต่จงฝึกตนในทางพระเจ้านี่คือสิ่งหนึ่งที่บางครั้งเราเองอาจจะ มีความเชื่อที่เป็นความเชื่อของ เขาเรียกว่าความเชื่อในอดีตของเราเอามาผสมประสานกับความรู้ใหม่ในปัจจุบันซึ่งเป็นความรู้ในทางพระเจ้าเราก็เลยกลายเป็นว่าเชื่อเรื่องวันเรื่องเวลาเรื่องเล่าเรื่องตำนานต่างๆที่บอกว่าที่ไร้สาระที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ในทางของพระเจ้าแต่พระเจ้าหนุนใจว่าจงฝึกทนในทางของพระเจ้าพี่น้องที่รัก ทางของพระเจ้าต้องฝึกอย่างไรนะครับจงฝึกตนในทางของพระเจ้าผมบอกว่าผู้รับใช้ที่ดีจะต้องเห็นลักษณะชีวิตอย่างไรจงฝึกตนในทางของพระเจ้าคำว่าฝึกตนในทางพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่มองไปชัดที่สุดก็คือผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราต้องฝึกเรื่องนั้นให้ได้นะครับคืออะไรบ้างคือความรักความเมตตาความปราณีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนความสัตย์ซื่อการรู้จักบังคับตนนี่คือเราต้องฝึกทางของพระเจ้าและเหนือในทางของพระเจ้าเหล่านั้นก็คือว่าเราฝึกไหมบางครั้งบอกว่านมัสการพระเจ้าเราต้องฝึกไหมครับฝึก อ่านพระวจนะพระเจ้าเราต้องฝึกไหมครับฝึก อธิษฐานเราต้องฝึกไหมครับฝึกเพื่อเราจะทำไม่ดีเราจะได้ทำดีขึ้นนะครับจากเราอธิษฐานส่วนตัวเป็นเราจะสามารถนำอธิษฐานได้ ใช่ไหมครับ อ่านพระวจนะพระเจ้าต้องฝึกไหมครับฝึกเพราะอะไรเราอ่านส่วนตัวเราอ่านได้แต่เราต้องฝึกที่จะอ่านต่อหน้าที่ประชุมได้ด้วย เอเมนนะครับฝึกนมัสการฝึกร้องเพลงฝึกไหมครับฝึกเราอาจจะร้องเพลงอยู่ในป่าในบ้านคนเดียวได้แต่เมื่อเราต้องรับใช้พระเจ้าเราอาจจะต้องร้องต่อหน้าที่ประชุมอันนั้นเราก็ต้องฝึกเราฝึกที่บ้านของเราได้นะครับฉะนั้นอันที่สองคือว่าจงฝึกตนในทางของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ สำคัญมากเลยสำคัญที่สุดเลยว่าถ้าเราฝึกตนในทางของพระเจ้าได้เราก็จะกลายเป็นผู้รับใช้ที่ดีพระเจ้าได้อย่างดีนะครับ ต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าฝึกทางกายก็มีประโยชน์อยู่บ้างแต่ถ้าฝึกในทางของพระเจ้าในทุกด้านมีพระสัญญาสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคตนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ว่าแม้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราฝึกตนได้ดีจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังนมัสการพระเจ้าได้ เอเมนหลายคนบางครั้งบอกฝึกได้อย่างดีแล้วแต่พอ เข้าสู่บททดสอบเช่นแบบนี้ครับเข้าสู่บททดสอบแบบไหนครับสู่บททดสอบที่บทต้องปิด ต้องมีการล็อกดาวน์นะครับไม่สามารถผ่านการทดสอบนั้นได้กลายเป็นมนุษย์ผู้หลงหายไปจากทางของพระเจ้าแสดงว่าการฝึกนั้น ก็ดีแต่ ฝึก แต่ไม่สอบไม่ผ่าน ฮาเลลูยาข้าพเจ้าเชื่อว่าผู้คนที่ได้ยินได้ฟังพระคำตอนนี้จะสอบผ่านเอเมนไหมครับ นะครับคำกล่าวที่สัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่งการที่เราตรากตรำทำงานและทนสู้ก็เพราะเรามีความหวังในพระเจ้าผู้ทรงพระชนผู้ที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของทุกคนโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่เชื่อในพระองค์ นะครับสิ่งที่เมื่อเราฝึกเมื่อเรารู้ว่าเราฝึกพระวจนะฝึกตนในทางพระเจ้าและสิ่งที่เราเองอาจจะต้องเสริมเติมเข้ามาคือพระคัมภีร์หนุนใจว่าให้เราที่จะตรากตรำทำงานและทนสู้ พี่น้องอาจจะ ฝึกพูดใช้คำนี้บ่อยๆตรากตรำทำงานและทนสู้สำนวนมันอาจจะ ดูเหมือนชีวิตจริงของเรานะ
ทำงาน
ใช่ไหมครับชีวิตจริงเราเป็นอย่างนี้ไหมครับ ดูวันอาทิตย์เราอาจจะแต่งตัวสวยมากแต่งหน้าแต่งตาขับรถ คันเป็นล้านมานมัสการพระเจ้าหรือไปทำธุระแต่จันทร์ถึงเสาร์โอ้โห กรรมกร 4-5 คนนี่เองอยู่ในตัวเรานะครับคำว่าตรากตรำทำงาน และทนสู้นี้เป็นเรื่องที่ คริสเตียนทำกันทุกคน เอเมน
เมน
นะครับเราถึงจะสามารถผ่านได้เราสามารถอะไรครับเราสามารถทำงานที่เขาเรียกว่า ต่ำสุดของกรรมกรเราก็ทำได้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะรับใช้ในที่ อะไรครับที่เหม็นๆแดดร้อนๆเราก็ทำได้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าหนุนใจของเราว่าเราจะไม่ได้ เลือกเอาแต่งานเบาๆทำใช่ไหมแต่เราสามารถทำงานได้ในทุกๆงานที่พระเจ้าประทานให้เรา เอเมน
เมน
ใช่ไหมครับอาจารย์เปาโล เป็นแบบอย่างที่ดีเรื่องของการเย็บเต็นท์ของท่านนะครับพี่น้องอาจจะเล่าเรื่องการเย็บเต็นท์การเย็บเต็นท์คืออยู่กับช่างฟอกหนังสมัยก่อนนะคือ ไม่ได้ใช้ผ้าทำเต็นท์นะครับใช้หนังสัตว์ทำเต็นท์นะครับเต็นท์หนังสัตว์นี่มันจะเหม็นมากนะครับก่อนที่จะเอามาเย็บเป็นเต็นท์ได้คือต้องฟอกให้เขาเรียกฟอกให้สะอาดฟอกด้วยน้ำฟอกด้วยเกลือนะครับแล้วก็ตากแดดแล้วก็มาวิธีต่างๆนะครับอยู่ในชุมชนอยู่ในเมืองไม่ได้เพราะว่ามันเหม็นนะครับต้องเอาไปฟอกอยู่นอกชุมชนอย่างห่างไกลแล้วก็ค่อยเอามาขายนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ท่านทำแล้วก็เป็นอาชีพที่ดูน่ารังเกียจสำหรับ คนที่เขาเรียกว่า เลือกงานหรือ ที่มีอันจะกินประมาณนั้นนะครับแต่อาจารย์เปาโลไม่ได้ทำไม่ได้อย่างนั้นคือท่านทำแม้งานที่มัน ดูตัวเหม็นนะครับดูสกปรกแต่เพื่องานรับใช้พระเจ้าจะได้เคลื่อนไปท่านก็ทำอย่างนั้นนะครับ ในข้อ 11 บอกว่าจงสั่งสอนสิ่งเหล่านี้อย่าให้ใครหมิ่นประมาทความอ่อนวัยของท่านแต่จงให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้เชื่อทั้งด้านวาจาและการประพฤติทั้งในด้านความรักความเชื่อความบริสุทธิ์จงอุทิศเวลาให้กับการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุมให้กับการเทศนาและสั่งสอนจนกว่าข้าพเจ้าจะมาอย่าละเลยของประทานที่มีอยู่ในตัวท่านซึ่งประทานแก่ท่านตามคำเผยพระวจนะเมื่อผู้ปกครองวางมือบนตัวท่านจงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้อย่างทุ่มเท ตัวเองให้กับหน้าที่เพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน จงเอาใจใส่ตัวท่านและคำสอนของท่าน จงประพฤติสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ เพราะเมื่อทำอย่างนี้แล้วท่านจะช่วยตัวท่านและทุกคนที่เชื่อฟังท่านให้รอดได้ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลสรุป ให้กับทิโมธีเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตว่าอย่างไร จงสั่งและสอนสิ่งเหล่านี้ หมายสิ่งเหล่านี้หมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ข้างบนเบื้องต้นนี้ที่เล่ามานะครับว่าให้ทำอย่างไรครับว่า จงเป็นแบบอย่างแก่บรรดาผู้เชื่อทั้ง ด้านวาจา นะทั้งด้านคำพูดและการประพฤตินะครับคำพูดและการประพฤติสำคัญใช่ไหมครับคำพูดการประพฤติให้อยู่บนหลักการ อะไรครับให้อยู่บนหลักการความรัก คำพูดและความประพฤติให้อยู่บนหลักการความรักความเชื่อความบริสุทธิ์ ในความบริสุทธิ์นี้ความบริสุทธิ์ใจให้ผู้ เมื่อเราพูด เมื่อเราแสดงวาจาและความประพฤติของเราออกไป ให้อยู่ในความรักและความเชื่อในความบริสุทธิ์ จงอุทิศเวลาให้การอ่านพระคัมภีร์ ในที่ประชุม ให้กับการเทศนาและสั่งสอนจนกว่าข้าพเจ้าจะมาข้าพเจ้าจะมาในตอนนี้คือ หมายถึงอาจารย์เปาโลจะตามมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้เราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วเราพัฒนาตัวเราเองจากการอ่านพระวจนะพระเจ้าอย่างไรเราจะไม่ได้ อ่านแล้วก็ผ่านไปเฉยๆแต่เราอ่านแล้วเราจะสะท้อนเข้าตัวเราว่า ตอนนี้เราเอง วาจาเราเป็นอย่างไร ความประพฤติเราเป็นอย่างไร อยู่ในหลักการความรักและความเชื่อในพระเจ้าไหมอยู่ในหลักการความรักของพระเจ้าไหมอยู่ในความเชื่อของพระเจ้าไหมอยู่ในความบริสุทธิ์ใจที่เรามีต่อพระเจ้าไหมหมายความว่า เรา ตรงต่อพระเจ้าก่อนถ้าเราเองตรงต่อพระเจ้ารักพระเจ้าได้เชื่อพระเจ้าได้บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าได้ และในที่สุด ความรักความเชื่อความบริสุทธิ์ในพระเจ้านั้นจะถูกถ่ายทอดออกมาสู่คนรอบข้างในชีวิตของเรา เอเมนถ้าเราเองมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าดี ทั้งในความรักความเชื่อความบริสุทธิ์ในพระเจ้าเราจะกลายเป็นผู้ที่อุทิศตน ได้อย่างถูกต้องเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าจะพาเราทำเอเมนถ้าเราเองไดเรกต่อพระเจ้าเชื่อมสัมพันธ์สนิทดีกับพระเจ้าเราเองจะกลายเป็นผู้ที่อุทิศตนต่อผู้คนได้เป็นอย่างดีอุทิศตนอย่างไรได้เป็นอย่างดีก็คือว่า หนุนใจให้ อ่านพระคัมภีร์ เอเมนไหมครับ หนุนใจให้พี่น้องที่รักณวันนี้ เราจะสามารถเทศนาสั่งสอนได้ไหมถ้าเราไม่ค่อยไม่ฟังเทศเลย ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
เราฝึกเทศที่บ้านก่อนข้าพเจ้าจะมาเทศนาเป็นเนี่ยข้าพเจ้าฝึกเทศตัวเองในห้องน้ำในห้องนอนในที่ลับตาคนก่อน เตรียมเทศเป็นอาทิตย์กว่าจะเทศได้กันหนึ่ง เราบอกว่าเตรียมเทศกี่ชั่วโมงกว่าจะเทศได้กันประมาณสัก 30-40 ชั่วโมงสมัยแรกๆกว่าจะเทศได้หนึ่งกัน นะครับฝึกอยู่นั่นแหละอ่านพระคัมภีร์อยู่นั่นแหละอ่านแล้วอ่านอีก อย่างวันนี้อ่านพระคัมภีร์1 ทิโมธีนะอ่านไป 2-3 รอบ 3-4 รอบอ่านหนึ่งคืออ่านทำการบ้านด้วย2อ่านเพื่อเตรียมเทศด้วย3อ่านเพื่อที่หนุนใจตัวเองด้วย4อ่าน ไปเรื่อยๆอ่านแล้วอ่านอีกอ่านรอบแรกก็ได้อย่างอ่านรอบ2ก็ได้อย่างอ่านรอบ3ก็พระคัมภีร์ตามเดิมนั่นแหละนะครับฉะนั้น เราจึงข้าพเจ้าจึงอยากหนุนใจพี่น้องว่าอ่านเถอะครับพระคัมภีร์อ่านเยอะๆศึกษาเยอะๆฟังเทศก็ฟังเถอะฟังใน YouTube เช็คด้วยว่าอาจารย์คนไหน เขาเรียกว่าอ่านจนไปถึงว่า หรือฟังเทศนาจนไปถึงขั้นไหนก็ได้ขั้นที่เรารู้ว่าอ๋ออาจารย์เทศผิด แต่เราก็ไม่ได้ว่าอาจารย์นะขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์เทศนาขอบคุณพระเจ้าที่ อาจารย์ รับใช้พระเจ้าคำเทศผิดนั้นอาจจะเป็นเพราะความหลงหลงลืมลืมในความเป็นมนุษย์ของท่าน เราก็อย่าไปถือโทษเขาแต่เราก็อย่าไปเอาคำผิดๆนั้นมาปฏิบัติ เข้าใจเนาะนะครับเขาเทศผิดก็ได้ก็ไม่ได้เป็นไรแต่พูดถึงว่าถ้าฟังแล้วโหผิดทุกตอนเลยก็เลิกฟังซะ <laughs> ฮาเลลูยา นะครับว่าผิดที่อะไรนะเทศนาไป100 คำอาจจะผิดสักหนึ่งคำเขาพูดผิดก็ไม่ได้เป็นไรนะครับเพราะแต่ถ้าเทศผิดทั้งประโยคเลยแล้วก็ฟังอีกกันก็เทศผิดไปเลยก็เลิกฟังซะนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราต้องอ่านพระวจนะพระเจ้าให้มากจนกว่าเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งถูกหรือสิ่งผิดในพระวจนะพระเจ้านั่นคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องวันนี้ว่าอย่าละเลยของประทานที่มีในตัวท่านด้วยของประทานนั้นตามที่คำเผยพระวจนะนั้นให้แก่เรานะครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจว่า วันนี้เราเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเจ้านั้นเราจะต้องมี ชีวิตที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเป็น ผู้ที่เติบโตในความเชื่อเติบโตในถ้อยคำแห่งพระวจนะพระเจ้านะครับสองคือเราจะต้องฝึกตนในทางของพระเจ้าให้เป็นอย่างดีนะครับและสามเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ เรียกว่าอะไรครับตรากตรำทำงานและสู้ทนสู้เพื่อ งานของพระเจ้าจะได้จำเริญขึ้นนะครับและสี่คือสั่งสอน ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของพระเจ้าและเราเองในการสั่งสอนนั้นเราจะจำเป็นจะต้องยึดหลักในการประพฤติในชีวิตของเราคือทั้ง วาจาและความประพฤติในชีวิตของเราให้ยึดในความเชื่อความรักความบริสุทธิ์นะครับและอุทิศชีวิตของเราให้กับการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและสุดท้ายก็คือว่าอย่าละเลยสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเราเชื่อว่าพระเจ้าประทานความ ชื่นชมยินดีความสามารถ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้เราทำสิ่งนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยไม่บ่นสักคำนะครับเพื่อเราเองนั้นจะได้กลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและกลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดให้เราเองทั้งหลายนั้นได้
Amen.
อยู่ในทางของพระเจ้าและเราจะได้ต่อสู้กับมารซาตานอย่างมีชัยเสมอ เอเมนไหมครับ
Amen.
นะครับเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครั้งนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทุกคนในการที่เราเองทั้งหลายนั้นจะได้ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องที่ อยู่ในช่วงนี้เวลานี้ที่เราทุกคนนั้นจะได้มีชัยชนะอยู่รอดปลอดภัยเหนือโควิด -19 และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราเองเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีพระเจ้าค่ะให้เราสามารถที่จะเติบโตได้ในพระเจ้าในวันต่อวันพระเจ้าค่ะให้เราเติบโตได้ในพระเจ้าให้เราเติบโตได้ในพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์ทุกคนและสองขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายประพฤติด้วย การฝึกตนในทางของพระเจ้าในทุกด้านในรอบด้านพระเจ้าให้ผลพระวิญญาณของพระเจ้านั้นได้จำเริญขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะได้รับการชูใจในการประพฤติในวาจาของข้าพระองค์ทุกๆคนนั้นขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้มีชัยต่อการที่เราทั้งหลายนั้นแสดงความรักความเชื่อต่อพระเจ้าและขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอุทิศตนอุทิศชีวิตของข้าพระองค์นั้นให้กับงานของพระองค์ได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจและขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะตรากตรำทำงานหนักและอดทนต่อสู้กับความยากลำบากในโลกนี้โดยมีชัยโดยมีสันติสุขโดยไม่บ่นพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรข้าพเจ้าทุกคนที่ แสวงหาพระองค์ที่มาแสวงหาพระองค์และทุกคนที่กระเสือกกระสนในการที่ตรากตรำในการแสวงหาพระเจ้าและปฏิบัติพระเจ้าแม้ว่าอยู่ในช่วงความยากลำบากแต่เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.
อาเมนพี่น้องเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อวยพรด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญอ พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ